นั่นแหละไม่ต้องพูด
ถอดกางเกงด้วย
<coughs> ช่องบินฮะรออะไร วันนึง อุ้ยอุ้ยช่าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอคุณน้องไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเกินไปบางทีอะ เกินไป เป็นโฟยิงหัวหน่อยละกัน เข้าละเล่นแล้วน่ะ โอ้โดนหัวไปหนึ่งเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยเปีย โห พ่อทาง เริ่มแล้วเนี่ยM4 หน่อยแล้วกันตอนนี้แพ้แน่เลย เจอคนโคตรตึงอ่ะตอนเนี้ย ตึงจัดอ่ะ บันทึกละบันทึกละนี่ไง การโยก โอ้เล่น27 นัดก็เกินไป27 นัดก็เกินไปใช่ เพื่อนจัดการเลย ถ้าแพ้นะถ้าแพ้นะถ้าแพ้นะ ถ้าแพ้นะ โอ้โง่เกิน ไอ้ห่าอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูด โอ้เกินไปบางทีอะ
ทำตัวตรงๆนะ
เอาเข้าไปM8กูไม่มีอ่ะ เอาเข้าไป ถ้า M8ก็ไม่มีแม่ง <coughs> ก็เล่นแบบหนูแหละไม่ต้องพูดหรอก มาดิมาดิ เดี๋ยวกระบาลโยกออก ตัวกับโยกนะ เพื่อระวัง อุ้ยเกือบโยกนะ ไม่เปิดแน่กูไม่เปิด โยก ตายไป น้องเล่นแค่นั้นแหละ ใครแม่งจะบวกกันมาดิ แม่งไม่ไหวเลยเดี๋ยวกูว่าตบหัวทิ่ม เฮ้ย บวกเลย บานโยก แค่นั้นแหละ บานโยกน้ำพูด หนักบ้านหรอกแค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูด ราชาเป้า ยัง เดี๋ยวค่อยไปตัดตอนนี้ไม่ใช้ออกก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปตัดออก โอ้ย <coughs> ใครไม่ขึ้นจากบ้านก็แล้วแต่กูขึ้นก่อนละกัน นั่นไงมันมาละขึ้นก่อนละ เอาดีขึ้นมาก็โดนซองยัดอ่ะเอาดี มาก็โดนซองยัดอ่ะเลือกเอาไงอ่ะ ขึ้นมาโดนซองยัดอ่ะพวกมึงอ่ะมาดิ กูขึ้นมา3ด้วย บัลรวมมาเลยก็ได้ แม่ง กูใส่ให้ ขึ้นมาดิบอกง่าย โอ้ ได้แค่ยิงเท่านั้นเหรอไม่กล้าขึ้นเหรอ เจอมาดิให้มัดรวมมาเลย ช่วงนี้ก็เล่นระเบิดจังเลย แม่งขายระเบิดหรือไงเล่นระเบิดไอเวน โอ้ว่าต่อหัวทิ่ม แม่ง ยังจะโยนมาอีก เวนนี่ เอ้า แม่ง ยิงไม่ตาย ยัง ยิงไม่ตายแม่งกูว่าตบหัวทิ่ม เอาจริงละ เอาจริงละแล้วก็แพ้เหมือนเดิมละอัดตัวไป <coughs> อยากเจอก็มาดิบอกแค่นั้นแหละ แพ้ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
แพ้เปล่า
แพ้แค่นั้นแหละ
ปิดคลิป
ไม่ต้องพูด
ปิดตัวเอง